การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษของนางสมจิตอ่อนละมุน ประวัติส่วนตัว นางสมจิตอ่อนละมุน อายุ สี่สิบห้า ปี อายุราชการ ยี่สิบสาม ปี การศึกษาปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวดงยาง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารวิชาการ และการเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหัวดงยาง การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศกำกับติดตาม การประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ทำให้โรงเรียนไม่เกิดปัญหาใดๆ ทั้งด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านการบริหารงานทั่วไป การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้มีการริเริ่มพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ครูทุกคนออกเยี่ยมบ้านเพื่อดูสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริง แล้วนำข้อมูลมาหาแนวทางช่วยเหลือตามความต้องการของนักเรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนบ้านหัวดงยาง ได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับภาระงาน การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ เก้า โรงเรียนบ้านหัวดงยาง จึงกำหนดให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรมที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหัวดงยาง ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงร่วมมือกับโรงเรียนเครือข่าย ตัวอย่างเช่น ร่วมมือกับโรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก ได้แลกเปลี่ยนบุคลากรมาช่วยสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ร่วมมือกับโรงเรียนบ้านนาไหม เรื่องสื่อเทคโนโลยีนวัตกรรม ร่วมมือกับโรงเรียนบ้านคำบอนโนนสมโภชในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหัวดงยาง นอกจากจะเป็นสถานที่อบรมบ่มนิสัย เป็นสถานที่ให้ความรู้ ยังให้บริการชุมชน ด้วยการให้ยืมสถานที่วัสดุครุภัณฑ์ เช่น ชุมชนขอใช้สถานที่ในการจัดการศึกษาอบรม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้จัดทำ ไอ ดี Plan เพื่อเป็นการพัฒนาตนเอง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การอบรมออนไลน์ และการศึกษาดูงาน แล้วนำผลมาขยายสู่เพื่อนร่วมงาน การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทองจากกรมอนามัย รางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รางวัลมาตรฐานระดับเหรียญทอง ครูดีมีนวัตกรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลมาตรฐานระดับเหรียญทอง ครูดีมีนวัตกรรม ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ตอนที่สอง ประเด็นท้าทายและนโยบายต่างๆ โรงเรียนบ้านหัวดงยางได้จัดให้เด็กได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล และสถานศึกษาปลอดภัย ประเด็นท้าทาย การพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนด้วย ดี แอล ที วี เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผลที่ได้รับ นักเรียนเกิดการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาจะระบาดจนไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ ครูก็สามารถดาวน์โหลดเนื้อหาวิชามาสอนออนไลน์กับนักเรียน ผู้ปกครองมีความภาคภูมิใจและพอใจที่การจัดการเรียนการสอนไม่หยุดนิ่ง ดี แอล ที วี ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้ ครูสร้างนวัตกรรม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ครบทั้ง สิบ ข้อ โดยยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต กล้าคิดกล้าตัดสินใจ มีจิตอาสา มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย